คันนี้ได้จัดเต็มจัดหนักอะไรกันบ้าง ตามเบียร์มาเลย สวัสดีครับ ผมเบียร์อีซูซุจัดให้ทีมงานฝ่ายขายอีซูซุเมโทรสาขางามวงวาน วันนี้เบียร์ก็จะพาพี่ๆมาชมรถอีซูซุ All New 2020 ในรุ่น Specab 1.9 ในเกรด LDA สีบรอนซ์เงินนะครับ แล้วก็คันนี้ไม่ได้มาธรรมดานะครับผม คันนี้ได้แต่งหล่อแต่งซิ่งจัดครบเต็มระบบเลยนะครับผมนะ ไม่ว่าจะเป็นใส่ล้อแม็กนะครับ โหลดจัดทรงแล้วก็ใส่ฝากระโปรงคาร์บอนท่อซิ่งนี่บอกเลยนะครับผมคันนี้จัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับผมกับการแต่งหล่อแต่งซิ่งคันนี้นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ 1.9 หรือเครื่อง 1,900 นะครับแรงม้าของเขาอยู่ที่ 150 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 350 แรงบิดคันนี้ได้จัดเต็มจัดหนักอะไรกันบ้าง ตามเบียร์มาเลย จุดแรกนะครับเบียร์จะพามาดูด้านหน้ารถก่อนนะครับผมรุ่นนี้ไฟหน้าของเขาเป็นไฟหน้า Bi LED แล้วนะครับผมไฟสูงต่ำอยู่ในหลอดเดียวกัน พร้อมไฟ Time Daylight นะครับส่องในยามกลางวันนะแล้วไฟเลี้ยวของเขาก็ย้ายมาอยู่ด้านล่างนะครับคู่กับไฟตัดหมอกนะรุ่นนี้นะครับผมก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียม 2 ชั้น พร้อมช่องรับลม 3 ชั้นขนาดใหญ่นะครับแล้วก็โลโก้อีซูซุที่อยู่ด้านบนที่เห็นได้ชัดเจน และคันนี้นะครับก็ได้ตกแต่งเพิ่มเติมในส่วนของฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงคาร์บอนของร้านพี่เอ็มธนูทองอยู่จังหวัดนครปฐมนะครับเป็นลาย F1 เป็นลายบอกว่าเป็นลายนิยมเลยนะครับผมนะถ้าในกลุ่มรถแต่งรถซิ่งนะครับผมนะลายนี้ก็เป็นพิมพ์นิยมเลยก็ว่าได้นะครับถ้าเรียกชื่อหนึ่งก็คือเป็นลายตารางหมากฮอตใหญ่นั่นเองนะครับจุดต่อมาเบียร์ก็จะพามาดูในส่วนของล้อแม็กนะครับผมที่คันนี้ได้ตกแต่งล้อแม็กเพิ่มเติมเข้าไปนะครับคันนี้นะครับผมได้ใส่ล้อ N5 SE นะครับผมเป็นล้อ 6 ก้านสีดำโครเมียมขอบ 18 นะครับจะเป็นล้อหน้าเนี่ยใส่ 9.5 แต่ล้อหลังเนี่ยจะใส่ 10.5 นะครับใส่ยางนะครับผมสเปคยางก็เป็นของ7 Tire นะครับขนาดยางก็ 245/45 R18 ส่วนล้อหลังก็จะเป็น 275/40 R18 นะครับ นะถ้าพี่ๆท่านไหนกำลังอยากจะแต่งรถหรือกำลังมองแนวทางแต่งรถนะครับผมนี่สามารถนำสเปคนี้ไปแต่งได้เลยนะครับบอกเลยสวยแล้วลงตัวมากๆคันนี้นะครับผมก็ได้เพิ่มเติมในส่วนของครอบดุมล้อสีน้ำเงินใส่น็อตล้อสีน้ำเงินใส่ ครอบเบรกนะครับผมสีน้ำเงินสวยงามสุดๆเลยครับต่อมาเบียร์ก็จะพามาดูในส่วนของด้านข้างรถนะครับจุดแรกเลยนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของโลโก้รุ่นนะครับผมตรงนี้ก็จะมีโลโก้ ที่เขียนว่า Specab นะครับผมก็เป็นโลโก้ตัวนูนๆแล้วเป็นโครเมียมเงาๆนะครับผมให้ความหรูหรามากขึ้นนะครับ ส่วนกระจกมองข้างนะครับรุ่นนี้นะครับผมก็เป็น ด้านบนจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผมด้านล่างก็จะเป็นสีดำด้านนะตรงกลางจะตัดด้วยไฟเลี้ยวนะครับผมไฟเลี้ยวเป็นแบบ LED นะครับผมเป็นเส้นสวยงามมองเห็นสว่างชัดเจนแน่นอนนะครับมือจับที่เปิดประตูนะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับและคันนี้ก็ได้ติดตั้งกันสาดนะครับกันสาดช่องประตูช่องแคปให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ในส่วนของฟิล์มนะครับผม ที่ติดให้ด้านหน้าก็จะเป็น 60 นะครับผม ด้านข้างก็จะเป็น 60 คันนี้นะครับผมก็จะเป็น 60 รอบคันเลยนะครับส่วนฟิล์มเนี่ยความหนาความบางนะครับผมลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะติดหนาบางเท่าไหร่นะครับผมจะหน้า 40 รอบคัน 60 หรือ 60 ทั้งคันก็ได้หรือจะหน้า 40 รอบคัน 80 ก็ได้ตรงนี้ลูกค้าแจ้งกับทีมงานได้เลยที่ฝาเปิดน้ำมันนะครับผมหรือที่เติมน้ำมันนะครับ จะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับผมอยู่ด้านซ้ายมือรถหรืออยู่ฝั่งซ้ายมือรถนั่นเองนะครับนะสามารถเติม ดีเซล B7 ดีเซล B20 ได้แล้วนะครับผมรองรับเรียบร้อยจุดต่อมานะครับเบียร์อยากให้พี่ๆสังเกตนะครับผมคันนี้ได้มีการตกแต่งนะครับผมในส่วนของจัดทรงโหลดนะครับคันนี้ได้โหลดนะครับผมหน้า 2 หลัง 4 นะครับผมลูกค้าแจ้งมาว่าอยากจะได้ โหลดหน้า 2 หลัง 4 เราก็จัดให้ได้นะครับผมนะบอกเลยพอโหลดมาแล้วสวยลงตัวสุดๆครับต่อมาเดี๋ยวมาดูส่วนของด้านท้ายรถนะครับรุ่นนี้ก็มาพร้อมไฟหลังแบบ LED 2 ดวงขนาดใหญ่อย่างนี้ให้เลยนะครับผมนะด้านบนนะครับก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับด้านล่างก็จะเป็นไฟถอยพร้อมโลโก้อีซูซุในเลอร์ของเรานะครับผมเมโทรแล้วก็โลโก้อีซูซุดีแม็กนะครับ ส่วนเปิดด้านท้ายนะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถพร้อมกล้องถอยหลังตรงนี้ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็โลโก้ตรงนี้ DDI นะครับผมก็ย่อมาจากเครื่องยนต์อีซูซุของเรานั่นเองนะครับ DDI Blue Power และคันนี้นะครับผมที่บอกไปนะครับเป็นรถอีซูซุ ในรุ่น Specab 1.9 ในเกรด LDA นะครับผมก็จะมีกันชนท้ายหรือบันไดด้านหลังนะครับผมนะเป็นบันได2ขั้นนะครับข้อดีบันได2ขั้นก็คือเวลาขึ้นลงนะครับผมจะมีการก้าวนะครับผมเป็นระดับนะครับให้ผู้โดยสารนะครับผมสามารถขึ้นลงสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับกันชนหลังหรือบันไดด้านหลังนะครับผม สีวัสดุของเขาก็จะเป็นสีดำด้านนะครับออกสีดำด้านแล้วก็ตัดด้วยสีเดียวกับตัวรถนะครับจุดต่อมาเบียร์ก็จะพาพี่ๆนะครับผมไปดูในส่วนของท่อนะครับคันนี้ก็ได้ปรับเปลี่ยนท่อเป็นท่อซิ่งนะครับผมท่อแบบว่าท่อฟ้าลั่นเลยนะครับเสียงเพราะเสียงเร้าใจมากเลยสเปคท่อของเขานะครับผมก็จะเป็นสเปคท่อออกหน้าเพลานะครับไปเดี๋ยวไปฟังเสียงกันว่าเสียงจะเร้าใจแค่ไหน เป็นไงบ้างครับกับเสียงท่อนะครับผมออกหน้าเพลานะครับคันนี้บอกเลยฟ้าลั่นนะครับผมท่อฟ้าลั่นนะครับมาเดี๋ยวเบียร์จะพาพี่ๆนะครับผมไปดูจุดต่อไปแล้วคือภายในนะครับผมว่าในรุ่น Isuzu ในรุ่น Specab 1.9 ในเกรด LDA นะครับเดี๋ยวเบียร์ขออนุญาตเปิดประตูกันนะครับ จุดแรกเลยนะครับผมก็จะเป็นเบียร์จะพามาดูในส่วนของ แผงประตูก่อนนะครับแผงประตูนะครับผมรุ่นในเกรด LDA นะครับผม Specab ในเกรด LDA นะครับผมวัสดุของเขาก็จะเป็นพลาสติกสีดำนะครับนะมีช่องใส่ขวดน้ำนะครับผม ปริมาณ 1.5 ลิตรได้นะครับผมวัสดุที่พักแขนจะเป็นวัสดุผ้านะครับแล้วก็มี ที่ปรับกระจกซ้ายขวาให้แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของการเดินเส้นนะครับผมรุ่นนี้ก็จะเป็นสีเทาดำนะครับสวยงามมากๆเป็นกระจกนะครับผม ลงออโต้นะครับ ขึ้นออโต้นะครับคันนี้ก็เป็นกระจกนะครับผม ลงออโต้ขึ้นออโต้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมแล้วส่วนเบาะนี่แคบประตูแคบ เปิดได้กว้างมากๆเลยนะครับ นี่ให้ดู ให้ดูนี่ เปิดกว้างมากๆนะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับผมเวลาขึ้นลงในส่วนช่องแคบนะครับบอกเลยขึ้นลงได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น แล้วก็คันนี้นะครับ ทางอีซูซุก็เป็นกุญแจอย่างนี้ให้มาด้วยนะครับผมเป็นกุญแจรีโมทนะครับ ปุ่มปลดล็อกนะครับผมปลดล็อกล็อกนะครับผมนะแล้วคันนี้ก็ได้ติดตั้งในส่วนของ ล็อกยางอะไหล่นะครับนะป้องกันยางอะไหล่หายนั่นเองทางเราก็จัดให้ ต่อมาในส่วนของคันนี้ได้ติด ไมค์วัดบูทนะครับนี่ นะครับ มีขา จับ นะครับผมไมค์วัดบูทเป็นไทเทนะครับงานไดนะครับ สวยงามมากๆเลยไฟ นะครับไฟสีส้มนะครับ เป็นพื้นสีดำนะครับสวยงามมากๆเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟในรถก่อน นะพวงมาลัยนะครับผมพวงมาลัยสีพวงมาลัยก็จะเป็นสีดำนะครับผมสีดำตัดด้วยโลโก้อีซูซุนะครับผมเป็นสีเงาตรงกลางแล้วก็พร้อมปุ่มฟังก์ชันมัลติมีเดียอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับผมก็จะสามารถเปลี่ยนโหมดต่างๆนะครับผมเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็ รับสายโทรศัพท์สั่งงานด้วยเสียง แล้วก็วางสายโทรศัพท์นะครับผม มีถุงลมนิรภัยหรือแอร์แบ็กนะครับผมตรงนี้ให้2ลูกนะครับฝั่งผู้โดยสารฝั่งซ้ายแล้วก็ ฝั่งคนขับนะครับผมอยู่ตรงพวงมาลัยนะ แล้วก็หน้าปัดไมล์นะครับผมนี่ ไฟสีขาวตัดด้วย background สีดำนะครับ หน้าจอตรงนี้นะครับผมบอกความเร็วนะครับน้ำมันปริมาณน้ำมันนะครับผมความร้อนนะครับนะไมล์กิโลนะครับผมวิ่งไปกี่กิโลแล้วตรงนี้พี่ไม่ต้องตกใจนะเพราะเรายังไม่ได้สตาร์ทรถนะครับถ้าไม่ได้สตาร์ทรถเครื่องหมายต่างๆจะขึ้นมาแบบนี้ถ้าสตาร์ทรถแล้ว เครื่องหมายที่ขึ้นมานะครับผมตรงนี้จะหายไปนะครับผมอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับส่วนที่ยังขึ้นอยู่ก็คือเบรกมือ P นะครับผมตรงนี้เบียร์ยังเปิดประตูค้างไว้นะครับแล้วก็ยังไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยนะครับผมไฟ3เครื่องหมายนี้ก็ยังขึ้นอยู่นะครับนะมาเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องยนต์นิดหนึ่ง โอเค แล้วก็คอนโซลด้านหน้านี่ ก็จะเป็นพัสดุนะครับผมพลาสติกสีดำนะครับ สวยงามมากๆแล้วก็เดินเส้นสายด้วยสีเทาดำนะตรงนี้ นะครับผม สีเทาดำ แล้วก็มาส่วนของหน้าจอนะครับผมหน้าจอ7นิ้วนะครับผม สามารถ เล่นได้2หน้าจอ นี่ ฝั่งนี้ฟังเพลงนะครับผมฝั่งนี้ดูเวลาตรงนี้แล้วแต่ ผู้ใช้งานหรือลูกค้านะครับผมแล้วก็ หน้าจอนะครับผมในรุ่นนี้สามารถรับรองระบบนะครับผม รับรองระบบในส่วนของระบบ iOS แล้วก็ Android ให้แล้วนะครับนะก็วิธีการใช้งานนะครับผมเบียร์ก็ได้อัดวิดีโอและอัดคลิปนะครับผมแนะนำวิธีการใช้งานให้แล้วนะครับว่าการเชื่อมต่อระบบหน้าจอ ของ Isuzu นะครับผมทั้งระบบ iOS และ Android เชื่อมต่อไงนะครับผมสามารถเข้าไปดูในช่องทาง YouTube ของเบียร์ได้นะครับผม โอเคปุ่มพวกนี้นะครับผมก็จะมา เหมือนตรงพวงมาลัยเลยนะครับผมเปลี่ยนโหมดวางสายโทรศัพท์รับสายโทรศัพท์นะครับผมเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับตรงนี้ก็หน้าบ้านนะครับผมนะ แล้วก็ ปุ่ม3ปุ่มนี้ก็จะเป็นพวกระบบแอร์นะครับระบบแอร์ เป่าหน้าอย่างเดียวเป่าหน้าเป่าเท้าเป่าเท้าอย่างเดียวตรงนี้แล้วแต่การใช้งานนะครับแรงของลมนะครับผมระดับความแรงของลมความเย็นนะครับไล่ฝ้านะครับผม AC ตรงนี้ไฟต้องติดนะครับถ้าไม่ติดแอร์จะไม่เย็นนะครับแล้วก็แนะนำให้ขีดขาวๆตรงเนี้ย ให้อยู่ตรงนี้นะครับผมเป็นอากาศหมุนเวียนนะครับกลิ่นข้างนอกจะได้ไม่เข้ารถนะครับผมนะ ตรงนี้ก็ได้ติดตั้งกล้องบันทึกหน้ารถเพิ่มนะครับนะตรงนี้เราก็จัดให้ลูกค้าด้วยนะครับเป็นกล้องบันทึกหน้ารถนะครับ นะอันนี้ก็เป็นเกียร์6 speed นะครับผมนะ เกียร์6 speed เดี๋ยวเบียร์ขอโฟกัสนิดหนึ่งนะครับ เกียร์6 speed นะครับ นะ กด ปลดมือนะครับผมเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับเดี๋ยวเบียร์จะให้ดูว่าเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังแล้วนะหน้าจอจะขึ้นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นรถเหยียบเบรกเหยียบคลัตช์นะ นี่ พอเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังปุ๊บจะมีเสียง ตืดตืดนะครับผมและหน้าจอก็แสดงผลนะครับจะเห็นว่าการแสดงผลนะครับผมชัดเจนมากๆนะครับผมทั้งซ้ายทั้งขวานะครับเต็มจอเลยนะครับผมกับหน้าจอ7นิ้วแล้วก็มีเส้นบอกระยะนะครับผม ว่าเราจะถึง ในส่วนของ วัตถุแล้วนะอะไรเงี้ยเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยส่วนเบาะนะครับก็จะมีลวดลายนะครับผม บอกก่อนเลยเบาะอีซูซุนะครับผมเป็นรถกระบะเจ้าแรกที่นำเบาะนะครับผมขนาดใหญ่ขนาดกว้างๆอย่างนี้มาใส่ในรถกระบะเลยนะครับผมเพื่อให้ ผู้ใช้งานนะครับผมผู้ขับขี่นั้น ได้นั่งสะดวกสบายมากขึ้นโดยเฉพาะเวลาเดินทางไกลนะครับ อันนี้มีลวดลายสวยงามเป็น เบาะผ้าพรีเมียมนะครับ เบาะผ้าพรีเมียมยังไงนะครับผมก็จะระบายความร้อนได้ดีไม่ค่อยอมความร้อนนะครับแล้วก็ดูแลรักษาง่าย เป็นเบาะสีดำมีลวดลายพรีเมียมให้ นะเดี๋ยวมาดูส่วนช่อง cab นะครับนี่เราก็มีเบาะ cab ให้เรียบร้อยนะครับ ด้านล่างก็จะเก็บพวกแม่แรงนะครับผม แม่แรงฝั่งนู้นก็จะเป็นช่องเปล่าๆนะครับไว้ให้ผู้โดยสารหรือว่า ผู้ใช้งานนะครับผมได้มีที่ใส่ของนั่นเอง เป็นไงบ้างครับกับเจ้ารถ Isuzu All New 2020 ในรุ่น Specab 1.9 ในเกรด LDA สีบรอนซ์เงิน มาพร้อมแต่งหล่อแต่งซิ่ง จัดหนักจัดเต็มครบระบบอย่างนี้ให้เลย ถ้าชอบให้กดไลค์ ถ้าถูกใจให้กดติดตามกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆ ที่จะได้ชมรถ Isuzu สวยๆหล่อๆแบบนี้นะครับ และถ้าพี่ๆท่านไหนนะครับผมสนใจอยากจะได้แต่งหล่อๆแต่งซิ่งๆอย่างนี้นะครับผมแล้วอยากได้รถสเปคแบบนี้นะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามเบียร์โดยตรงได้เลยนะครับผมที่เพจเบียร์อีซูซุจัดให้ หรือจะติดตามช่องทาง YouTube ของเบียร์นะครับผมอีซูซุเบียร์จัดให้ หรือจะโทรมาสอบถามเบียร์โดยตรงได้เลยนะครับผมที่เบอร์ 0948942111 เบียร์ได้จัดโปรโมชั่นแคมเปญสุดพิเศษไว้ให้กับพี่ๆเลยนะครับผมบอกเลยไม่ผิดหวังและถูกใจพี่ๆแน่นอนครับนะสำหรับวันนี้เบียร์ต้องขอลาพี่ๆไปก่อนนะครับผมไว้ติดตามคลิปต่อไปว่าเบียร์จะรีวิวรถอะไรสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ